ว่าความโกรธเนี่ยอย่างที่เคยพูดไว้แล้วเขาเป็น body protection เนาะเป็น body bodyguard คือคนที่เขารักเราในแบบของการ protect ตัวเองแบบขั้นสุด คราวนี้การที่เราจะ protect ตัวเองได้ โดยที่มันปลอดภัยกับคนอื่น แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเองอะ่ะคือการเริ่มต้นอย่างแรกสุด การที่เรา recognize เขาค่ะ การที่เรารู้แล้วว่าร่างกายเราอะ่ะเขากำลังปะทุความโกรธอยู่ภายในแล้วต้องการที่จะเอาออกมา เพราะไม่งั้นอะ่ะมันจะขังอยู่ข้างในแล้วมันจะไม่ได้ปลดปล่อย คราวนี้การปลดปล่อยที่ดีที่สุด step แรกสุดเลยค่ะ คือหยิบกระดาษมาใบหนึ่งเป็นแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็ปากกา จรดปลายปากกา แล้วก็เขียนให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ซึ่งสิ่งที่แพรเจอกับตัวเองอะค่ะ คือแพรเขียนคำด่าในแบบที่ชีวิตปกติแพรไม่พูดอะซึ่งแพรรู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อลึกๆค่ะว่า การที่เราทำแบบนี้พูดแบบนี้มันทำให้เราดูเป็นคนไม่ดี เราเป็นคนตัวร้ายในการ์ตูนดิสนีย์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะเราต้อง make peace กับเขาสิ เขาเป็นเพื่อนเรานะ เขาเป็นคนที่ protect เรานะ เพียงแต่ว่าณตอนนั้นอะแพรรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะ คือไม่ค่อยโอเคกับความเป็นตัวเองในมุมของเวลาที่ตัวเองโกรธ เสร็จแล้วพอเขียนเสร็จแพรก็ฉีกกระดาษนั้นทิ้งค่ะ ฉีกด้วยอารมณ์โกรธด้วยนะ <laughs> แล้วพอทิ้งเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งอะอารมณ์เขาก็ calm down ลงค่ะ หรือบางทีอาจจะโทรไปเล่าไปพูดกับใครให้ที่เขาแบบปลอดภัยที่จะฟัง ไปพูดกับใครที่เรารู้สึกปลอดภัยที่เขาฟังแล้วเขาไม่ตัดสินเราอะค่ะ มันช่วยได้มากๆ แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการทำกับตัวเองค่ะ เขียนในกระดาษแล้วฉีกทิ้งคำว่าไม่ตัดสินอะมันสำคัญตรงนี้เลยค่ะ แพรเพิ่งมาเห็นตัวเองว่าแพรไม่ชอบเวลาที่ตัวเองอะเป็นเวอร์ชันตัวร้ายในการเขียนอันนั้น ซึ่งความจริงอะพอแพรเห็นปุ๊บไอ้ความรู้สึกไม่ชอบนั้นหายไป แล้วแพรก็ได้ตระหนักรู้หนึ่งอย่างค่ะว่า ถ้าเราไม่ตัดสินตัวเองเวลาที่ตัวเองโกรธ แล้วเป็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งแบบพลังดิบอะค่ะ เราจะไม่ตัดสินคนอื่นที่เขาแสดงอาการโกรธต่อหน้าเราเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีใจมากที่ค้นพบสิ่งนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนอะแพรติดมากๆเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าแพรไม่ชอบเลย แบบเวลาที่คนโกรธแล้วก็แสดงอาการแบบเกินไปในการที่เวลาตัวเองโกรธ ซึ่งความเป็นจริงแล้วอะมันไม่ได้ผิดที่เขาค่ะ เขามีสิทธิ์ระบายความโกรธออกมาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมาระบายลงที่แพร ถ้าแพรไม่ allow ให้มันเข้ามาตัวแพรเนี่ย มันก็จะไม่กระทบแพรค่ะ เพียงแต่ว่าณตอนนั้นน่ะ แพรก็เป็นคนหนึ่งที่ตัดสินตัวเองเวลาโกรธ แพรเลยตัดสินคนที่แพรเห็นว่าเขาโกรธเป็นคนไม่ดีด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ตัดสินอารมณ์ของตัวเองเวลาโกรธ หรืออารมณ์ของตัวเองในทางนกาทีฟต่างๆ เราจะสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพราะเราจะไม่เอาอารมณ์ของใครเข้ามาที่ตัวเองเลย แล้วเพื่อน